สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบจะหาแล้วนะ
ทำอะไรดีวะน่าเบื่อ เออไปเล่นซ่อนแอบปะ ตรงไหนอะ เนี่ย อาคารก็ได้มั้ยเออ
เนี่ยขึ้นไปบนเนี่ย
ไป
เมย์เขาเจอแกคนแรกเลยดิ หาสองคนนั้นไม่เจอเลย
เออเดี๋ยวไปช่วยหาก็ได้ก็มันไปกันสองคนอ่ะ
ไปแถวไหน
ปล่อยเขาไปคนเดียว
มันไปแถวไหนอ่ะ ไปแถวไหนกันอ่ะ
เออลองหาดู อะไรอ่ะ
แกไปไหนมา ไอ้กิ๊บอ่ะ
กิ๊บกิ๊บเข้าห้องนู้น
เออไปช่วยกันหาดีกว่า
ไปไปไหนกิ๊บป่ะ
นี่กิ๊บเข้าห้องนี้
เออเปิดดิเปิดดิ
ตรงนี้เหรอ กิ๊บ
ฮะ อะไร
กิ๊บกิ๊บเป็นไรไหม
ไม่นี่
กิ๊บเจออะไรไหม
เจอแบบโลกมันน่าอยู่มากเลยอ่ะแบบสดใสมาก
อุ้ย
เฮ้ยงั้นหาครบแล้วกลับบ้านเหรอเย็นแล้วอ่ะ
เย็นแล้วอ่ะกลับบ้านดีกว่า
ไปเดี๋ยวค่อยเดินไปไปปะเมื่อกี้พวกแกเจออะไรกันมาหาตั้งนาน
ฉันยังตกใจไม่หายเลย
เจอ
เจออะไรมา
โลกมันแบบมันไม่เหมือนในปัจจุบันเลยแบบมันดูดีกว่านั้นอ่ะ
ส่วนโลกของฉันมันมีแต่ความมืดไม่มีพลังงานอะไรเลย ฉันกลัว
นี่สว่างมากเลยนะแบบมีอะไรแบบดีๆเยอะเลยอ่ะ
ฉันกลัว
แล้วถ้าโลกของเราเป็นแบบที่แกเล่ามาเราจะทำยังไงกันดีอ่ะ
จากโลกของฉันเจอมีแต่ความมืด ถ้าเราขาดพลังงานถ้าโลกเราไม่มีแสงสว่างไม่มีน้ำใช้เราก็คงจะอยู่ยาก
ที่ไปดูที่ไปเจอมานะคือแบบ แบบมีไฟฟ้าใช้เยอะอ่ะคือแบบเรามีใช้ตลอดเพราะว่าแบบเราอ่ะรู้จักประหยัดกันตั้งแต่ต้นๆแบบเนี้ยคือเราไม่ได้คิดได้ตอนสายเกินไปเหมือนคิดได้ตั้งแต่แรกๆก็รู้จักประหยัดแล้วก็ เอาแบบเหมือนเอาพลังงานมา ใช้ซ้ำนำกลับมาใช้ใหม่แบบเนี้ย เออถ้าโลกเรามีคนแบบนี้เยอะๆก็ดีอะเนาะเออจะได้มีพลังงานใช้ไปเรื่อย คือถ้าทุกคนคิดแต่ว่าแบบเหมือน เหมือนเปิดไฟปิดเปิดพัดลมทิ้งไว้อย่างนี้ใช่ป่ะเหมือนคิดว่า ไม่ต้องไม่ต้องปิดก็ได้แค่เราคนเดียวอะไรเงี้ยถ้าทุกคนคิดอย่างนี้กันหมดมันก็จะไม่มีใครประหยัดพลังงานอย่างเงี้ยมันก็จะไม่มีให้เราใช้ในอนาคต ๆเออจริงจริง
งั้นเรามาร่วมมือกันประหยัดพลังงาน
เริ่มจากที่ตัวเราก่อน แล้วค่อยไปเผยแพร่ให้คนอื่น
โอเคไหม
เฮ้